เอวัมเมสุตังเอกังสาม,มยังพระวาพาลานาสิยังสิหาวติอิสิปะตะเนมิคาทาเยตันตาโลโหพะควาปัจาวะคิเยพิกขูอามันเตสิเทวมเมพิกกะเขพิกขเวอันตาปะพะชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัสติกา นุโยโคฮีโนคัมโมโปชุชาสิโกอักนาริโยอานาตถาสหิโตโยจายังอตทากีละมัฐานุโพโคทุกโออานายิโยอานาตหาสหิโตเอเตเตพิกะเวอุโภอุโพอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปะนิปะทาพาทา ถาคาเตนะอภพิสัมพุทธ,ธาทักขุกาลณีอานะากะรลณีอุปสามายะอภิญญยาะยสัมโพธายะสพพนายะสังวัตติกาตมาจาสาวทิคเวมชิมาปฏิปทาทกาถาคาเตนตะอภพิสัมพุทธาจักขุการณียานากะรณีอุปสามายะอภิญญยาะยสัมโพธ,ธายะ นิพานายะสังวัตติยะอัยะเมวะอาริโยอัถังคิโกมะโกเสยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัยันโขสาวิคาเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคัน เตนะภิสัมพุทธาจากุกาลณียานากาลณีอุปสามายะพิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวตติอีทางโขงปานาพิขเวทุกขงังอริยาสัจจางชาติปีทุกขาชาลาปีสุขามะละนัปีทุขกขังโสกปาลิเทวะทุกขาโมนะมะสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิ สัมปะโยโคทุกโขปิเยหีวิปะโยโคทุกโขยัมปิดฉังณละทติตามปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุป,ปะทานขันทาทขาอีทงองังโขปนะาพิกเวทุกขาสามบุทยโยอ,อริยสัจจังยายังตันหาโปโนพะ วิกานัตถิราคะสาหะคาตาตะตะละตตะลาภิน,นันทินีเศะยะถีทางกามะตันหาพระวันตันหาวิวะวิะวะตันหาอีทางโขปะนะพิกาเวทุกขานิโลโทอริยสัจจังโยตัสสาเววะตันหายะอเสสะวิราคะนิโลโทจาโคปานิสัจโคมุติอานาละโก อิทางโขปานะพิกาเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายยเมวะอริโยอจังทิโกมัาโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจิ เมพิกเวบุเพอนานนุสสุเตสุทมเมสุจกคุงอุทาปาทิญานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิสังโกปานิทางทุกขังอริยสัจจังปาริปาลิเยยันติเมพิกเวบุเพอนานนุสสุเตมุตุรมเมสุทั้ง จักขู <irgendw carbono S 2> ่อ anyway ุทปาทิปยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปะติยาตันติเมพิกขเวปุเพอานะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขู่อุทปาทิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิ อีทางทุกขาสามุทยโยอ,อริยสัจจติเมพิกเวบุเพอานาันุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทัปปิญาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอ,อาอโ,โ,โลโกอุทัปธิตังโขปนิทางทุกขสามุทยโยอริยสัจจงปะหาตับพานติเมพิกเวบุเพอนนุสูเตสุธรมเมสุจักขุง อุทาาัปปิญาณังอุทาัปปาิปัญญาอุทาัปปาิวิชาอุทาัปปาิอาโลโกอุทาัปปาิตังโขปนิทงังทุกขัสสะมุทโยการิยสัจจังปะฮีนันติเมพิกเวบุเพอานานุสุเตมสุ ทมเมสุจักขุมอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลอุทปาทิอีทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนานุสูเตสุทมเมสุจักขุมอุทปาทิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโโห อฏิทางทุกขนิโ,โรธออดิยะสัจจังสัจฉิกาตพันติเมพิกขวเวปุเพอ,อนานะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัาปาทิญานางังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลอุทัปาทิตังโขปาทินุทุกขนิโ,โรธ อริยสัจจังสจ,จิตกะตันติเมพิกเวบุเพอนะนุสุตเตสุทมเมสุจักคุงอทุปาทิยานางอุทัปาธิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิอีทังทุกขานิโรธาคามินีปาติปาทาอาริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนะนุสุตเตสุ ทมเมสูจักขูอุทาปาธิอุจญานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปทิวิชาอุทาปทิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปธิทังทุกขานี้โลทาคามินีปฏิป,ปทาอาริยาสัจจังภาเวตับพันติเมพิคเวบุเพอนุนุสุเตสู่ทำเมสูจักขู่อุทาปาธิ ยานางอุทปปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทปปธิอาโลโกอุทปปธิตังโขปฏินางทุกขันี้โลทะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจพาวิตันติเมพิขเวบุเพอานุสุเตสุทมเมสูจักขุมอุทปปปิยานางอุทปปธิปัญญาอุทปปปิวิชาอุทปปปิอาโลโกอุทปปปิ ยาวกีวันจาเมพิกเวอีเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะลิวัตถังทวาทะสักกายังอถาภูนังนาทัศนังนณสุวิสุทังอาหสิเนวนาตานาวาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสามาละเก สัพพะัะมะเกสัสะมะนะพระลาหะมะนิยาปะชายาสะสัตเทวันุสา,ายะอนุตาลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธุโตปัจจายาสิงอยะโตจะโคเมพิขะเวอิเมสุจะตุสุอาริยสัตเตสุเอวันติปะริวัตถังทวทตทะากายนังยะถาภูน,นัง ยานทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอะา,าหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสะมาละยเกสพัพพรัตหะมะเกสัสะ,สะมะะาณพระราหามะมนิยาปาชชยาสเทวะมะนุสานยะอนุตตะลังสัมโภทิงอะพิสัมพุทโธปัญญาญาสิงยายะจะ ปะนะเมทาัสานางอุทาัปทาิอากุมาเววิมุติอะยะมันติมาชาตินัตถิทานิปุณัตภวันติอิทะมะโวภะจะพภะคะวาอัตะมะนาปะจาวาคิยาภิขูภะคะวโตภาสีนังอะพินนันทุอิมัสสะมิจปะปานะเวยากาลนาสมิง พัญญมาเนอายัสมโตโกทันยะสะวิชลังวชะชังวีตะมะลังธรรม,มังจักขุงอุทปาธิยังกิจจิสมุทธยะยัธรรม,มังสัมพันตังนิโรธธรรม,มันติปวัติเตจพระคาวตาธรรมะจกเกภุมิมาเทวาสัทธะมนุสาเวสุงเอตัมพระคาวตัง พาลนานสิยังอิสิปะนะเนมิคะพายเยอนุตลังธรรมะจักกลางปรวัตติตังอัปปติวัตติยังสามะเนนะวาพระลาหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระลาหะมุนาวาเกนะจิวานโลกัสสมิติพุมมานังเทวานังสัทธังคุ สุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธ,ธะมนุสสะเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานงธธางสัตทางสุตวาตาตาติงสาเทวาทัธาทธะ,ะ,ะมนุสสาเวสุงตาวะติงจางนังเทวานางสัตทังสุตวายามาเทวสา,ทาสัตมะนุสสะเวสุง ยามานางเทว,วานางสัตว์ทางสุสตาวาสุติตาเทวสัทธมนุสาเวสูงตุติตานางเทว,วานางสัตว์ทางสุตวานิมมานาติเทวาสัทธมนุสาเวสูงนิมมานาตินางเทว,วานางสัตว์ทางสุตวาปะละนิมิตาวะสวติตวตี เทวาสัทมนุสสาวสุงปะลันิมิตาวาสาวตินงังเทวานางทังสัตทางสุตวาพระละหามะยการิยิกาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตามะควาตาภาลานาสียางอิติอิสิปะณะเนตเนมิขะทาเยอ,อนุตาลังธรรมะจักกังปะวติตังอะปะวะติตังสามะเนนะ วาพระลาหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระลาหะมุนาวาเกนะวาโลกะัสะัมมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหูเตนะยาวะพระลาหะมะโลกัสัตโธอภุคขจิอัจจจ่จทัสะสะหัสสี โลกาธาตุสังกัมปิสังกสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะนาโนจะโอราโลมโอภาโสโลโกปานุระหสิอติกัมเมนะเท е วนงังเท е วานุภาวังอะทกโกภะคะวาอุทานางังอุทานีสิัญญาสิวะโลวัตตะโพโกทันโยัญญาสิกวัตตะโพ โกทันโยอิติหิทังอายะสสมมโตโกทันยะสะอายาโกทันตะเตวะวะมานางอะโหสิเต